คัดเน้นหนังสือพิมพ์ทั่วไทยมากองตรงนี้แล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของหนังสือพิมพ์ดังนะครับมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก่อนนะฮะสำหรับเดลินิวส์นะครับฉบับนะครับในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะแนวตั้งก็มีนะฮะ590 แล้วก็6นะฮะแล้วก็237 จะถือว่าครับเด่นไปที่ 5 แล้วก็6นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวนะฮะแนวนอนนะครับก็มี 963นะฮะแล้วก็ 52 แล้วก็ 07 นั่นเองนะฮะต่อมานะฮะมาดูในส่วนของสำนักบางกอกทูเดย์กันบ้างนะฮะสำหรับบางกอกทูเดย์นะฮะก็ถือว่าเป็นสถิติหนังสือพิมพ์แนวหน้าในปีที่ผ่านมาหรือหลายๆ ปีที่ผ่านมากันเลยนะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่ามีตัวเลขนะครับไปตรงกับนะครับสำนักนะครับ แรกที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็คือเดลินิวนะฮะท่านผู้ชมก็มีตัวเลข 5 นั่นเองนะฮะชุด 2 ตัวก็มี 52 นะครับ7 75 นะครับ 701 นะครับตัวนี้เป็นชุด 3 ตัวนะฮะ ต่อมานะครับมาดูของสำนัก ไทยราษฎร์กันบ้างนะฮะท่านผู้ชมฮะก็คือนะครับสำนักไทยราษฎร์นะครับก็มีตัวเลขไปตรงกันอีกแล้วนะครับในส่วนของ2สำนักแรกที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับก็ได้มีส่วนของ7นะครับแล้วก็6แล้วก็5นะฮะตามนี้เลยนะครับแนวตั้งที่ผมบอกไปนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของ 2 3 นะครับ แล้วมาดูนะครับสรุปและจับตัวเลขที่ตรงกันนะครับทั้ง 3 สำนักดังนะฮะท่านผู้ชม ว่ามีตัวเลขตัวไหนกันบ้างนะครับตัวเลขตัวที่1นะครับก็มี2นะฮะตัวที่2นะครับก็คือ5นะฮะตัวที่3ก็คือ7นะฮะสรุปเลยนะครับ3สำนักที่ตรงกันนะครับ มีในส่วนของ 25 52 27 72 57 75นะฮะ ก็ถือว่ามองดูนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ สวยนะครับและก็น่าจับตานะครับอีก นะครับแนวทางหนึ่งนะครับในใจนะครับเพื่อเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะมาดูในส่วนของนะครับเป็น น่าจะเป็นแอดโจนะฮะท่านผู้ชมถ้า อ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับให้มาชุด2ตัวนะครับก็มี 05 60 07 08 15 16 17 18 25 26 27 28แล้วก็35 36 37 38นะฮะชุดเด่นนะครับก็มีที่ 16 17 26 27นะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูของซื้อหวยยางโยมนะฮะซื้อหวยยางโยมนะครับสถิติมาดีนะครับทั้งปี 64 ที่ผ่านมานะครับรวมถึงต้นปี 65 นะฮะก็ถือว่านะครับเข้าดีเข้าเด่นเหมือนกันนะฮะเมื่อที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้า 08 เต็มๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะนำหาข้อมูลมาฝากในคลิปวิดีโอหน้านะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็ติดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับคำว่าติดตามด้านขวามือนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด